ให้ย่าเป็นคนอ่านนะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะอ่าน
ดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ ไหนเสือขากล้องนะ
อะไรนี่นะคะกล้องขากล้องลุงนะ
โอ้ เจ้าของไม่อยู่ เราต้องใช้งาน
ของย่าก็เหมือนเดิมเด้อ
ของลุงเสือคงจะแซ่บเนาะ
ทำไม
ให้ลุงเสือได้บ้างวะ
เดี๋ยวลุงเสือจะง่วงนอนอีก
ห้ามชนรูปล่วงนะจ๊ะ ห้ามชนนะจ๊ะ
เอาเอามันเป็นแนวใดขากล้องอันนี้
อะไร
มันเป็นต้องจังจ้าเอาให้มันเบิด
เอ็นเอ็น
เออต้องแบบนี้ข่อยเคยใส่
โอ้ ยนอ บ่จักว่าขามันบ่เสมอกันติ
มาแมนมันบ่มีตัวล็อก
อันนี้มันน่าจะมีสักสองใบนะ ใบเดียวไม่ไม่พอนะ
บ่มีตัวล็อกมันก็เลย
เออ
คันคันเฮาอันนั้นนะมันล้มคันเฮาไม่เอา
ไว้ข้างล่างก็ได้นะเออ
ใช่มันต้องไว้ข้างล่าง
ออก
อืม อันนี้คือเราหาอะไรกันนี่
อ่ะนี่นะคะ เราก็จะอ่านชื่อ
อ่ะเอาเลย เอาเลยบอกเสือป่ะนี่
อ่าใบ ไม่ใช่ไม่ใช่ใบ เหรียญโปรยทานนะคะ
เหรียญโปรยทาน
อ๋อ
สวัสดีค่ะสวัสดียามบ่าย
อู้เยอะมาก
อันนี้ก็เสือก็เป็นคน
นะคะ วันนี้
กด
ที่อ่าน
เรา
กล้องให้หน่อยกดกล้องให้หน่อยดูดูมุมกล้อง
หนังสือเก่งกว่าเขา
ทำสิ่งนี้
ให้ด้วย
สวัสดีค่
นะคะ
เก่งกว่าเขารอ
ของผู้ใหญ่ใจดี
ะ
บรู้กว่าเขา
ที่
ประดาบัง
ขอต้อนรับ
สนับสนุน
อยู่บ่
เข้าสู่
มานะ
โอ้
ช่อง
คะ
มันต่ำอยู่เนาะ
ย่าที่กกอกนะคะ
ของค่อยกดยังของค่อยกดยัง
อันนี้ช่องมนโอมโฮม
สวัสดีครับ อยู่กับมนโอม Channel เสือพาไปนะครับ
โอ้ยมนอมโฮมซับประสัน
อันนี้เอาลบก่อนนะ มันมียี่ห้อยี่ห้อเครื่องดื่ม
โอเค เดี๋ยวเราไปดูนะคะ
โอ้ยังไม่ได้เนาะ
ว่ามันคืออะไร
อ่าโอเค ลบแล้วลบแล้วยี่ห้อเครื่องดื่ม
อ่า เอาใหม่หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
หนึ่งสองสามโอเค
ครับผมสวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกช่องด้วยนะฮะ
เออ
ตอนนี้ก็เราจะมารวบรวมเหรียญโปรยทานนะฮะจากที่
ครับ แมน
ผู้ใหญ่ใจดี FC ใจบุญทุกท่านได้ส่งมาร่วมบุญในงานบวงสรวงองค์ปู่ปีนี้นะครับผม
เยอะมากเลย
อ่า เยอะมาก
เยอะมาก เยอะมากนะฮะ
ย่า
อ่าเยอะมากเลย
ไปยืนตรงนั้นเสือบอกให้อ่านให้ย่าอ่านเสือบอกอ่ะ
หลายลังนะครับ
อืมให้ย่า
เดี๋ยวย่าก็จะเป็นคนอ่านว่าจากไหนบ้าง
อย่าอ่าน
เดี๋ยวให้ย่าอ่านบ้างสิ
ขอที่ตัดนะย่ามีดอะไรกรรไกรอะไรนะ
ขอย่าใช้สมองหน่อยสิ
อืมขอย่าใช้เครื่อง
อันนี้ต้องขออภัยล่วงหน้านะฮะ คือบางท่านเนี่ย ชื่ออาจจะไม่ไม่ติดอยู่กับเอ่อกล่องหรือว่าถุงแล้วนะครับผมนะฮะ
อันนี้ของป้านะคะ ของลุงพลป้าแตน
อันนี้ของลุงพลป้าแตน
โอ
โอ
แมน
โอ้
้
้
ดูดูสวยมากเลย
เสือใส่ไปทั้งถุงแบบนั้นแหละ
สวยมาก
ฟุตบอลใช่ไหมลูกฟุตบอลใช่ไหม
อันไหนที่เป็นถุงเราก็ไว้เป็นถุงเลย เราจะแกะเฉพาะที่เป็นลัง
เออ
อ๋อ
อันนี้มันจะสะดวกตอนที่
วาง
เราจะให้อาจารย์เขาไปไปหว่านนะครับ
ไปหวาน
มันจะได้ไม่ต้องมา คอยตักทีหลังอืม
อ่าตัวนี้ไปก่อน
เออ
ไปอ่านก่อนนะอ่านก่อนนะ
เยอะจังเลย
เดี๋ยวยังไม่เห็นชื่อท่านเลย
จะอ่านแล้วมาให้ค่อยแกะเด้อ เพราะว่าค่อยค่อยอ่านไม่เป็น
นี่นี่นี่อยู่นี่อ้าวเจอแล้ว
เออใช่อยู่ในค่อยอ่านไม่เป็นนะค่อยเป็นคนแกะ
เอออยู่ในนั่นแหละ
อันนี้มาจากครูปราจีนนะฮะ
อ่ายังก็ไปเป็นถุงแบบนั้นเลย
คุณครูปราจีนนะฮะ
อ๋อ ไปเป็นถุงแล้วไม่ต้องแกะเหรอ
แกะแกะเฉพาะแม็ก
ไปแกะหน้างานแกะเฉพาะไอ้ไอ้นั่นเออ
อ่าแกะเฉพาะแม็ก แต่ว่าไม่ต้องเทออกจากถุง
จ้ะ
ขอบพระคุณนะครับ อันนี้น่าจะเป็นของท่านหมดเลยมั้งเนี่ยเนาะ
ใช่
ถุงเดียว
เพราะว่านี่ไงนี่ไงเขาเขียนไว้แล้ว
หนึ่งพันหนึ่งร้อย
อ๋อหนึ่งพันหนึ่งร้อย โอ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเหรียญแน่เลย
้
เอาไว้เลยถุงก็เอาไว้
อ่ะ
ดู
เลยน่ะ
เออเอาไว้ไปแกะมาเลย
แกะแกะเฉพาะปากถุงไหม
เออนี่นี่ไงมี
ก็ได้
เอาไอโบออกไปเลย
เชื้อนี่มันมีถุง
เอาโบออกไปเลยเหรอ
เออ ให้ ก็เทอะ
แหม ย่านไม่สวยบอกงงเลย
คือเวลาเราจะโปรยเราต้องเทออกจากจากถุงที่จะไปใส่พานใส่ขัน อ่าแล้วก็
ไม่ก็เห็นบอกว่าไม่เอาออกจากถุงค่อยก็เลยไม่ออก
ย่าเทเทใส่นี่นะภาษา
นั่นแหละ
เสือ
เทใส่โลด
แต่เราต้องแกะปากถุง
ติดโบหน่อยไม่ได้เหรอ
หรือมันจะเกะกะตอนเท
เอ้ย อยากติดโบ
ไม่ค่อยว่านะเทเทใส่ถุงนี่เลยนะ
เออใช่ไหมเสือ
หืม
ทำแบบนี้มันจะใส่หมดหรือเปล่าล่ะ
แกะออกแล้วเทใส่ถุงเลย เทใส่ถุงเทใส่ถุงเลย
หรือเอาแบบไหน
เทใส่ถุงเลย
เทใส่ถุงก็ต้องไปหอบอีกหรือเปล่า
เทใส่ถุงเลย ไม่มันเทแล้วเพิ่นถือไปแล้วก็หวานเลย
ยังไงก็ได้
นั่นเนาะเสือเนาะ
สวยมากเนาะ
อ่า เทใส่ถุงนี้คืนก็ได้
เออเทใส่ถุงคืน
อ่า เทใส่ไปถุงคืนก็ได้
อ่ะช่วยกันช่วยกัน
ต่อไปจาก
นี่นี่นี่ด้านข้างด้านข้าง
เอ้าหรือมาพร้อมกันหรือเปล่า
มันอยู่ในกล่องนี้แหละ
เพราะถุงมาเหมือนกันนะ
เจ้าเดียวกันไหม
ใช่
เพราะว่าถุงเหมือนกันเลยไซส์เดียวกันเลย
น่าจะใช่
น่าจะใช่ น่าจะใช่นะฮะ
ของครูอะไรนะ
แล้วก็ดูดูนี้ก็เหมือนกัน
ครูปราจีน ใช่ น่าจะใช่เนาะ
ครูปาจี
มีครูปราจีนนะครับผม
สองถุง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเสือที่อยู่
สองถุง
โอ้นี่เป็นลังเลย
เขานี่เขาเขียนไว้เลย
อันนี้อะไร
นี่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 มันออกมาจากกล่องนี้แหละนี่อ่านดู
โอ้
อันนี้ อันนี้ของครูบอลอน
อืม
ครูบอลอนก็ออกมาจากนี่แหละ
เอาของครูบอลอนด้วย เอ้า
มันเคยอะไรที่มันเห็นยามันต้อง
ครูบอลอน แมน
เลยไปดูมันสวยมากเลย
ของครูบอลอน
อันนี้แกะเลย ยังไม่ได้แกะระวังชื่อหายนะ
ภูปราจีนโคตะวินนท์
อันนี้ของพี่อรไทยนะครับผม
ถวายองค์ปู่
อันนี้ก็นะมีทั้งพี่อรไทยนะครับ แล้วก็นะสมาชิกในครอบครัวหลาย ๆ ท่านนะฮะ
ใช่
อรไทยเดิร์กฮินส์จากเยอรมนีนะครับผม
สาธุ
โอ้นี่ไงจำได้แล้ว
แย่งกันแย่งกัน
จะเป็นเขาเรียกว่าฉลอมเงินฉลอมทอง
โอ้
มาเอามาเอามาผสมกันเอามาผสมกัน
เร็วเร็ว
นี่ เป็นฉลอมเงินฉลอมทองแบบนี้
เนาะผสมกัน ผสมกันตรงนี้ค่อย
เราจะผสมยังไงเทใส่นี่แหละ
เออ
ต้องเทในนี่แหละเขย่าเขย่าน่ะมันคือ
แล้วก็มีรูปดอกดาวเรืองด้วย
เออ
อุ้ย
ค่อยว่าเอามาเทที่นี่แล้วก็เขาล่นเขาล่น
อ่ายกไปภาษา
มายกมายกมานี่เขาล่นพอดีเลย
อารมณ์ โอ้
สลมเงินสลมทองแล้วก็เอาเอามีดมาดิ
นะต้องคุยยาก
สวยมากว่าใส่ใส่ถุงซีลอย่างดีเลยเสือตัวไม่ต้องหา
เอาใส่ถุงตัวนี้ใส่ถุงตัวนี้
อันนี้มาจากคุณแม่สนิท
มีดมาตัด
อ๋อ
แล้วหาอันนั้นมาตัด
คุณแม่สนิท
คุณแม่สนิทดาวไทยสงฆ์กรุงเทพนะฮะ
นี่มีดมีดอยู่นี่นี่ภาษาค่อยว่า
มี
โอ
มีใบแดง
เห็น
้มี
ด้วย
โอ้
ใบแดงด้วย
เอา
อ้าวภาษา
ใครจะได้
ไม่ธรรมดาคุณเหรียญโปรย
ใครจะได้เป็นเจ้าของเนาะ
ไอ้เสือนี่ชอบเป็นคนทำ
เหรียญโปรยทานเออ
มันจะลงจะลงมันจะลงทองมาอีกก่อน
โอ้มันถุง
แล้วก็ต่อไปนะครับผมนะมาจาก
มันสิถล่มจังไดอ่ะ มันคือหลาย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพิ่ง
คุณแสงนะฮะคุณแสงอยู่
มันหลาย เทใส่อันนั้นได้อยู่
เขตนวลจันทร์บึงกลุ่มนะครับผม
มันจังทุบใส่กันได้
อันนี้เป็นรูปดอกอะไรนะ
เขาเรียกดอกอะไร
โอ้ตัวนี้หนักเด้อมีแต่เหรียญเหรียญ
ดอกไม้สีกุหลาบสีฟ้า
อืม
ตัวหนักมาก
กุหลาบสีฟ้าคุณผู้ชม
เด็กข้างล่างเป็นชั้น
อ๋อ มาจากอ๋อก็ใส่ชั้นไว้ให้มันมันนั่นกัน อื หงายหงายลังให้ดูหน่อย
สุนิสาอ๋อแม่สนิท
โอ้สวย
แม่สนิท
อืมสวยมากเลย
มากดอกกุหลาบนะฮะ
อ่ะก็ได้
โอ้ถุงนี่อย่างหนาเลยนะถุงนี้นะ
ต่อไป
เก็บไว้ใช้งานได้ดีนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อ่ะ
ของคุณ
โอ้ มันเยอะ เต็มถุงเลย
ของคุณรัตดานะฮะ
อู้สวยสวย ดอกสีฟ้าสวยมากเลย
คุณรัตดาส่งมาจากที่ ที่ไหนเนาะอยากเห็นจังหวัดเลยว่าส่งมาจากที่ไหนไม่เห็นเลยฮะ
แล้วไม่ได้เอาเนี่ยไปลุมก้น
นี่ถุง
ฮะ
อย่างดีเลยนะนี่
เนี่ยไม่ได้เอาไว้ลุมก้นเหรอ
โอ้โห
ใส่ใส่ตั้งเยอะแล้ว
โอ้โห
ของคุณรัตดาเป็น
ไม่รู้
โอ้สวยมากเลย
ดอกบัว
อ่า
เป็นดอกบัว
เอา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 มาผสมกับอันนี้หน่อยเอาฟุตบอล
ฟุตบอล ต่อไปจากคุณ
เราไม่อยากแกะเลยเนาะเราได้แบบนี้แล้วเนาะภาษาเนาะ
หากาแฟให้ลุงเสือก่อน
ของค่อยนะเก็บไปที่ไรนะค่อยนะเอาไว้แบบสวยงามเลยค่อยไม่ได้ใช้เลยนะค่อยก็เอาไว้แบบนี้แหละค่อยเห็นมันสวยงาม
อ๋อ คุณพัทรมนนะฮะจากสงขลานะครับผม
พัทรมน จากสงขลา
อืมพลังมูลสงขลาสวยมากเลย
สวยมากนะฮะ
เอาดูนะคะแล้วก็
อะไร
คุณ
เห็นเหรียญแบบนี้นะ
คุณพัทรมนก็มีช่อง YouTube ด้วยเนาะนะ หลายท่านรู้จักนะพัทรมนชาแนลนะครับ
ได้
พัทรมนชาแน
ผมนะ
แต่ย่า
แล้ว
ล
ขอบ
ก็จากที่กอบการซิงอ๋อ
ขอบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่อันนี้ให้
เอาเอาลงเอาลงตรงนี้
มาเลเซีย
เอาลงในถังเอาลงนี้เลย
เนี่ยเอานี่
ทุกคนพูดทุกคน
ลงในถังเอาลงใน
เอาลงถังเลย
พูดเบาๆหน่อยไม่ได้ยินเสียง FC ไม่ไม่ได้ยินชื่อ FC นะฮะจากพี่กอบการซิงมาเลเซียนะครับผมนะฮะโอ้สวยมากเลย
ใส่มงคลกัน
สวยเราถักเลยใช่ไหม
คุณผู้ชมดู
โอ้
ถักเอาแบบนี้เลยเนาะ
อืม เป็นลักษณะไหมพรมถักนะฮะ
เอาไปทำพวงกุญแจได้เลย
สวยมาก
เอาใส่ถุงถุง่
นี
เดี๋ยว
ต่อไปต่อไป
เอาใส่ถุงถุง
ใส่นี่เลย
แต่พวงกุญแจไม่
ใส่กุญแจบ้าน
ทำเป็นพวงกุญแจได้เลยสวยมาก
จาก
นั่นยัง
พี่แมวนะครับผมนะ ขอบพระคุณนะครับ
ว้านี่สวยแต่ย่า
อันนี้เป็นแบบสามสี
โอ
อื้ม
สวยอันนี้เอาออกกระดาษเสือ
มีผสมสีสองสีสามสีนะฮะ
นี่พวงกุญแจ
เอาออกทำไมอ่ะ
อ่ะเอาออกแล้วเอาเราจะใส่ลงไปในนี่ มันมีถุงแล้วนี่นะ
อืม
เทลงไปเลย
ไม่ใช่ยะความหมายคือ
ย่าจะเข้าใจยังไงเนี่ยมันพูดไป
ให้ใส่เป็นถุงๆไว้อย่าง
สวยมาก
ยังไม่รู้เรื่องเลย
นี้
เวลาวันนี้งานนะเขาต้องก้มอย่างนี้ไม่อยากให้เขาก้มให้เขาอย่างนี้แล้วเขาก็
เราไม่ผสมกันบ่สะ
อย่างนี้
ไม่เป็นไรไม่ต้องผสม
นี่แล้วเขาบอกเราผสมในถุงง่าย
ถ้าผสมก็ผสมไปในถุงอย่างนี้
เออ
อืม เราไม่ต้องเท
ที่หนูผสมให้ย่าเลยนะ
โอ้โหอันนี้สวยจัง
น่ารัก
เป็นลูกเต๋า
ลูกเต๋า
แกะไหมแกะไหม
แต่ว่าอันนี้ต้องได้แกะ
มันว่าโยนไปอย่างนี้เลย
โอ้ไม่ได้พอใครรับได้ก็ต้องวิ่งกลับบ้านเลยเนี่ย
สวยมากเลยนะคะซีดูดิ
ต่อไปของคุณอรัญญานะฮะ
เทใส่แล้วก็หาถุงมาใส่ก็ได้
เออ ใช่
จังหวัดชลบุรีนะครับผม คุณอรัญญาจากชลบุรีนะฮะ
หนึ่งร้อย
ดูแล้วเหมือนขนมเลยเนาะ
แล้วก็ อ๋อ คุณอรัญญาบอกว่าเหรียญโปรยทานทั้งหมดใส่เหรียญแล้วนะคะ 750 เหรียญของปลอมปู่ไว้ จะส่งมา
โอ้ ขอบคุณจ้า
700 เหรียญแต่เผื่อเหลือเผื่อขาดอีก 50 อ๋อครับผม
สาธ
ขอบคุณนะครับ
โอ
ุ ขอบ้คุณค่ะ
เหรียญโปรยทานสวยมากนะคะ
โอ้ของคุณอรัญญาสวยมาก
FC โอ้โห
อุ้ยเป็นกระเป๋า
แต่ละคนแต่ละแบบโอ้ยอยากได้จังเลย
เป็นปลา
กระเป๋า
เอ้ยตะกร้า
อ๋อเป็นกระเป๋าหมดเลยเหรอ
นี่กระเป๋าถุง
ว่าเอามาทำเป็นตู้หมูได้
เออ
อ๋อนี่ไง
ไหมเนี่ย
ตู้ก็ได้
โอ้ยสวยจังเลย
กระเป๋าน้อย
เออนั่นแหละ
กระเป๋าสวย
สวยจัง
ป้าเอา
มาก
เลยกระเป๋าพี่น้อง
มาทำเป็นตู้หมูได้ไหมเนี่ย
นี่คุณผู้ชม แต่ว่าโชว์โชว์แค่นี้นะฮะ
อ้าวโหย
ถุงไม่ได้นะฮะมันมีโลโก้
นี่นะคะ โอ้เหรียญโปรยทานแต่ละอย่างนะคะ
นี่ลูกเสือ หาถุงมาใส่
เออเทเลยเทเลยเทเลยแล้วเรา
ต่อไป
แม่เขย่าเลยบาทนี้
นี่ไงนี่ไง เอาออกไปก่อน
เทใส่ก่อนถ้าจังเขย่าได้ใส่ถุง
เอากระดาษอะไร
ต่อไปนะฮะ
มันบ่เขย่าบ่ได้
จากคุณวิชยานะครับผม
หืม
โอ้ยวิทยานัก
ลัง
คุณวิทยาหนึ่งพัน
ฟุตบอลเหรอ
ลังนี่สิเอาอยู่บ่นี่บ่เอาสิเก็บให้ลุงเสือลุงเสือเลย
หนึ่งพันเก้าเหรียญ
เอาเลย
เขย่าครับ
นะครับผมนะฮะ
เอาเลย
โอ
ก็ลุง
้
อ๋
เสือ
ใส่แล้วครับ
อคุณวิทยา
ดูดูสวยๆหน่อยสวยๆเอานี่นะสวยมากเลย
โชว์โชว์โชว์ หนึ่งพันเก้านะฮะนี่หนึ่งพันเก้านะครับผมนะฮะ
โอ้
แล้วก็มีของคุณอะไรอีกครับ คุณนวลอนงอ๋อ
นวลอนง
อืม
คุณนวลอนงมาอีกนะฮะโอ้
นี่นี่ด้วย
เป็นการถักนะเนี่ยนะฮะ
ว้าสวยแต่
แล้วก็ร่วมบุญมาจากคุณ อันนี้ไม่ได้บอกชื่อนะฮะขออภัยไม่มีชื่อนะครับผม
ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะช่อง
ไม่มีชื่อ
พระนุด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ
สวยมาก
เดี๋ยวดูก่อนนะ
อู้หลายแบบมาก.
แล้วต้องขออภัย